สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง กิจวัตร 10 ข้อ หนึ่ง การบิณฑบาต ตอนที่ 2
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ที่ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยของพระทุกรูปเลยเนี่ยที่อยู่ในวัด สอนมาตั้งแต่ยังไม่ได้บวชกันมา ท่านเองท่านก็มีโอวาทเอาไว้ ท่านก็บอกว่า เออนะพวกเรานี่ เวลาใช้ของเนี่ยอย่าให้เป็นขี้ข้ามัน เช่น ท่านบอกว่าถ้าใช้น้ำไม่เป็นเนี่ยก็เป็นขี้ข้าน้ำ ใช้ไฟไม่เป็นก็เป็นขี้ข้าไฟ ใช้เงินไม่เป็นก็เป็นขี้ข้าเงิน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าต่างคนต่างใช้น้ำกันสุรุ่ยสุร่ายเนี่ย ไม่ได้ช่วยกันประหยัด เปิดไฟมันซะทุกดวงเลยเนี่ย ทั้งๆที่บางทีก็ไม่ได้ต้องการความสว่างอะไรมากนัก หรือใช้เงินเป็นเบี้ยเลย ไม่ได้สนใจเลยว่าเงินทองตรงนี้มันควรจะจับจ่ายใช้สอยอย่างไร ถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ ท่านบอกว่าก็ต้องไปเที่ยวไร่หาเงินมาเพื่อให้มันพอใช้ ค่าน้ำก็ไม่ใช่น้อย ค่าไฟก็ไม่ใช่น้อย ดังนั้นวันๆไม่ต้องมีความสุขกันละ มัวแต่ต้องเที่ยวไปตะเกียกตะกายหาเงินหาทอง มาอุดไอ้ความต้องการของพวกเราเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านเลยบอกว่าเออเนี่ยนะ ถ้าใช้น้ำไม่เป็นก็เป็นขี้ข้าน้ำ ใช้ไฟไม่เป็นก็เป็นขี้ข้าไฟ ใช้เงินไม่เป็นก็เป็นขี้ข้าเงิน พวกเราเองธรรมทายาทมาอยู่ร่วมกันเป็นหมู่ใหญ่ เอาละ บางท่านอาจจะเห็นว่าเออนะ วัดที่เรามาอยู่มันอุดมสมบูรณ์ น้ำก็ไหลไฟก็สว่างเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เปิดกันไปตามแต่ใจปรารถนาอย่างนี้ไม่ควร เราก็จะต้อง หัดด้วยนะฮะ หัดเป็นแบบอย่างด้วย ใช้แต่เพียงสิ่งที่มันจำเป็น ใช้น้ำก็ให้ประหยัด ใช้ไฟก็ให้ประหยัด พอถ้าเกิดว่าต่างคนทำอย่างนี้ได้เนี่ย สิ่งที่มันควรจะเสียไปเนี่ย มันก็จะได้ไม่ ไม่เสียเกินไปจนใช่เหตุ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนที่เขา บริจาคทำบุญด้วยปัจจัยกันมาเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราเองได้รักษาสมบัติของเขาเอาไว้ด้วย รักษาสมบัติพระศาสนาเอาไว้ด้วยนะ นี่เป็นการขอ เพราะฉะนั้นพอพระเดินไปบิณฑบาตไปขอญาติขอโยม มันจึงอยู่ในลักษณะของการพึ่งพาอาศัยกัน คือหมายความว่าพระก็ไปพึ่งโยมให้เป็นเสบียงให้ ส่วนโยมก็พึ่งพระในฐานะที่ท่านเป็นครูของของเขานะฮะ ทีนี้รูปแบบของการบิณฑบาตนี้ มันก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน แบบแรกที่เราคุ้นตากันก็คือสะพายบาตรออกไป นะเหมือนกับที่พระท่านเดินบิณฑบาตทั่วๆไปเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้ว มีบาตรไปหนึ่งใบแล้วก็เดินไปเรื่อยๆตามตรอกซอกซอยอย่างนั้นก็เรียกว่าบิณฑบาตเหมือนกัน อย่างที่สอง แม้ว่าไม่ได้ออกไปบิณฑบาตเองแต่ญาติโยมสาธุชนเขาเอาภัตตาหารมาถวายบางครั้งมาในวันเกิดบ้างบางครั้งมาในวันพระบ้างบางครั้งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาบ้างเขาก็เตรียมข้าวปลาอาหารมา หลวงพี่หลวงปู่หลวงตาอะไรก็ไม่ต้องออกไปบิณฑบาตเขามาเลี้ยงถึงวัดอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการบิณฑบาตอีกรูปแบบหนึ่ง หรือแบบที่สามเนี่ยเช่นเขาก็ไม่ได้มาเองละ แล้วก็เขาก็ไม่ได้ไปตั้งโต๊ะอะไรเพื่อ ตักบาตรของเราที่หน้าบ้านละ แต่ว่าอาจจะมีงานมงคลเช่นขึ้นบ้านใหม่บ้าง งานอะไรของเขาบ้างอย่างนี้เขาก็อาจจะนิมนต์พระสงฆ์ไป เพื่อไปเจริญพระพุทธมนต์บ้างเพื่อไปฉันเพลบ้างอย่างนี้เป็นต้นนี้ก็เป็นรูปแบบของการบิณฑบาตอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นการบิณฑบาตเองนั้นมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าทุกแบบที่กล่าวมาแล้วก็ถือว่าเป็นการบิณฑบาตด้วยนะฮะ คราวนี้พอพระเราเองเนี่ยเมื่อต้องออกไปบิณฑบาตแล้ว ถามว่าเราควรจะเตรียมอะไรให้มันพร้อมบ้าง ก็อันดับแรกเลยเนี่ย กิริยามารยาทของเรานี้ต้องให้เรียบร้อยนะฮะจะนุ่งจะห่มอะไรต้องให้เรียบร้อยเพราะว่าเราไปในฐานะครู ไม่ใช่ไปฐานะของการขอแบบขอทานอย่างนั้น ดังนั้นพอจะออกไปปุ๊บนี่ต้องนุ่งห่มให้เรียบร้อย กิริยามารยาทต้องเรียบร้อยไม่กระโดกกระเดกไม่ใช่เดินไปมองนั่นมองนี่ไปเรื่อยหรือห่มผ้าให้มันกระปุกกระปุยหลุดลุ่ยมาเนี่ยอย่างนี้เขาเห็นแล้วเขาแทนที่จะ ถือว่าเราเป็นครูเนี่ย เดี๋ยวญาติโยมเขากลับรู้สึกสมเพชเรา ว่าโอ้ตายละ ครูเราทำไมกระปุกกระปุยมาอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเองก็จะต้องเตรียมเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะทั้งกิริยามารยาททั้งหลายให้เรียบร้อยการนุ่งห่มก็ให้เรียบร้อย ถือบาตรไปแล้วเนี่ยก็ต้องตรวจบาตรให้ดี เช็ดให้สะอาดให้เรียบร้อย มีเรื่องเล่าตลกตลกนะในยุคสมัย ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนะท่านบวชเนี่ยท่านเคยเล่าเอาไว้ว่า เออมีเหมือนกันนะบางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่าที่วัดปากน้ำในยุคนั้นเนี่ยบางที ก็ ไม่ได้บิณฑบาตกันทุกรูปเนื่องจากว่าพระเยอะ แต่ก็มีบางรูปก็ถึงคราวจังหวะดีๆก็ออกไปบิณฑบาตกันบ้างเพราะนั้นบางครั้งก็แขวนบาตรกันนานเกินไป แขวนกันจนกระทั่งไม่ได้สังเกตว่าเอ๊ะบาตรของตัวเองเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหม บางทีเดินไปบิณฑบาตแล้วเนี่ยมันมืดๆเนี่ยมองอะไรไม่เห็นแต่ไม่รู้หรอกว่าเออในบาตรนั้นนี่มันมีมดเข้าไปทำรังเนี่ยหรือบางทีมีหนูเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยนะพอไปบิณฑบาตเข้าเนี่ย พอเปิดฝาบาตรเท่านั้นแหละเออหนูมันก็กระโดดพลึงขึ้นมาเนี่ยหรือบางทีมืดๆมองไม่เห็นใส่ลงไปเนี่ยมดมันก็ไต่ออกมา อันนี้คือบาตรเราเองนะต้องรักษาให้ดี ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกนะฮะแต่ว่า เราเองถ้าหากจะต้องออกบิณฑบาตกันแล้วก็ควรที่จะสำรวจบาตรของเราให้มันสะอาดเช็ดถูให้ดีนะฮะ ก็จะได้เป็นที่เลื่อมใสของญาติโยมสาธุชน เวลาเดินไปแล้วนี่ ก็ต้องเดินด้วยกิริยาอาการที่สงบ มองไปข้างหน้าเนี่ย ด้วยความเรียบร้อยหนึ่งชั่วแอกนะก็ประมาณสัก สามสี่ เมตรนะฮะ ก็มองไปทอดสายตาต่ำเดินไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็มองแต่ในบาตร อย่าไปมองอย่างอื่น โดยเฉพาะบางคนโดยเฉพาะพวกเรานี่เป็นธรรมทายาทเพิ่งบวชกันมาใหม่ บางครั้งมีผู้หญิงบ้างอะไรบ้างนี่เขามาใส่บาตรเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่สำรวมระวังตาของพวกเราเนี่ยบางทีไปมองมือเขามองแขนเขามองไปมองมาเอ๊ะ ก็ดูหน้าดูดีนะเนี่ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ มันก็จะทำให้ใจของเรานั้นวอกแวก นะเพราะฉะนั้นเวลามองก็มองแต่ในบาตร แล้วอย่างนี้จึงเป็นการขอแบบพระอริยะนะคือเป็นการขอแบบผู้ที่เขาเจริญแล้วเป็นสัมมาอาชีวะของพระ คือขอมาได้ด้วยความชอบธรรม ทีนี้เวลาที่เราไปบิณฑบาตในฐานะครูอย่างนี้เนี่ยก็มีข้อเตือนใจว่า เราไปแล้วไปเป็นครูของเขาแล้ว ต้องให้ลูกศิษย์ของเราที่ใส่บาตรเรานั้นได้ผลตอบแทนกลับไปอย่างคุ้มค่าจากการตักบาตรให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นเราเองในเวลาไป ก่อนจะไปก็จะต้องทำตัวนี้ให้มันสะอาดบริสุทธิ์ให้มาก ศีลก็จะต้องดีนะฮะการปฏิบัติธรรมก็จะต้องดี ทำใจให้นิ่งๆ จดใจเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายให้ได้ตลอดเวลา อย่างนี้เวลาไปรับบาตรจากเขาเนี่ย มันก็จะได้บุญกุศลเต็มที่กับผู้ที่เขาถวายภัตตาหารให้กับพวกเรา จึงจะเป็นการไปที่คุ้มค่าทั้งกับญาติโยมสาธุชนแล้วก็ตัวของเราเอง ในขณะเดียวกันเมื่อไปแล้วนี่ เดินไปบิณฑบาตไปนี้เราก็อาศัยจังหวะนั้นแหละในการที่จะฝึกสติของเราฝึกสมาธิของเราเดินไปก็จดศูนย์กลางกายไป หรือแม้มีโอกาสได้เห็นอะไรข้างทาง ก็เอามันมาเป็นข้อเตือนใจ เช่นบางครั้งเราบิณฑบาตไป ไปเจอ คนที่เขาทำมาหากินเนี่ย เราไปดูเถอะออกจากบ้านกันไปเนี่ยต่างคนไม่ได้มีความสุขหรอก ต้องไปแย่งกันไปเบียดกันเนี่ยจะต้องขึ้นรถขึ้นรา หน้าตาไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรมีแต่ความรีบเร่งเห็นอย่างนั้นแล้วก็จะได้มาเป็นข้อเตือนใจว่าเออนะ ชีวิตของฆราวาสเนี่ยช่างคับแคบเหลือเกิน แล้วก็มีแต่ความไม่มีความสุขเนี่ยต้องแสวงหาเงินแสวงหาทองกันผิดกับชีวิตของเราที่มีโอกาสจะได้ทำความดีอย่างเต็มที่ แต่ว่าก็นั่นแหละพอคิดอย่างนี้แล้ว ก็จะได้รู้สึกว่าเออญาติโยมสาธุชนนี่ที่เขาไม่มีโอกาสอย่างเราแต่ก็มาสนับสนุนเราดังนั้นเราต้องทำให้เขาได้บุญไปกับเราเยอะๆเพราะนั้นเมื่อคิดอย่างนี้แล้วนี่ทุกเช้าถ้าจะต้องออกบิณฑบาตเราก็สวดมนต์ทำวัดกันให้เรียบร้อยนั่งสมาธิกันให้ใจใสๆ ตรวจดูบาตรดูอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วก็ออกบิณฑบาตด้วยอาการอันสงบ ไปเป็นครูสอนเขา ถ้าได้อย่างนี้แล้วนี่ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งกับตัวของเราเองทั้งกับประโยชน์ให้กับญาติโยมสาธุชน และเมื่อเราไปแล้วนี่ ได้ภัตตาหารกลับมาแล้ว เราก็จะได้บริโภคภัตตาหารนั้นด้วยอาการของคนที่ไม่เป็นหนี้การไปขอภัตตาหารเข้ามาการมาบริโภคภัตตาหารด้วยความเป็นหนี้เป็นอย่างไร คือการที่เราได้มาแล้ว แต่เราไม่รู้จักพินิจพิจารณา มาฉันทิ้งฉันขว้างบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้จะเป็นหนี้ญาติโยมเข้าไป เพราะว่าอาหารเนี่ยทุกชิ้นทุกอย่าง ข้าวทุกๆทัพพีกับทุกๆถุงนี่ เขาอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีก หวังอย่างเดียวว่าจะได้บุญและก็ภัตตาหารนี้จะได้มาหล่อเลี้ยงพวกเราเป็นอายุให้กับพระศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาฉันข้าวของของเขาเนี่ยอย่างไม่ระมัดระวัง เหลือบ้างทิ้งบ้างไม่สนใจบ้างเนี่ย มันก็จะทำให้เรา เป็นหนี้เข้าไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวัง นิดญาติโยมที่มาถวายภัตตาหารเองก็จะได้ประโยชน์กับเราอย่างเต็มที่ ตั้งแต่ โยมเองก็มีโอกาสได้กำจัดความตระหนี่ในใจของตัวเองให้มันหมดไป และโยมเองก็ได้ปัญญาด้วยได้ความอดทนด้วย เพราะว่าก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะทำอาหารอะไรทำอย่างไรจึงจะประณีตเหมาะสมกับพวกเรา ได้ความอดทนเนี่ยต้องตื่นกันมาตั้งแต่เช้าหวังว่าทำอย่างไร จึงจะทำให้มาใส่บาตรพวกเราทัน แล้วก็เมื่อให้ไปแล้วนี่ก็เท่ากับว่าโยมเองก็ได้ต่ออายุให้กับพระพุทธศาสนาด้วย เพราะฉะนั้นการบิณฑบาตเนี่ยจึงเป็นประโยชน์ทั้งกับตัวของเราเองเป็นประโยชน์ทั้งกับผู้อื่น ในขณะเดียวกัน ก็ช่วยไปตอกย้ำเรื่องของวินัยเรื่องของความเคารพเรื่องของความอดทนให้เกิดขึ้นกับตัวเราด้วยเพราะว่าเมื่อเราบิณฑบาต เราก็จะต้องพยายามฝึกเนี่ยตัวของเราเองให้มันดีให้เป็นครูให้ได้ วินัยก็จะมาทำให้เป็นกรอบของการฝึก ตัววินัยเองก็จะเจริญขึ้นมา ความเคารพที่เรามีต่อ สิ่งของที่ญาติโยมเข้ามาถวาย คือเคารพในทานของเขา ตัวนี้ก็จะทำให้เรามีความเคารพเพิ่มขึ้นมา ในเรื่องของทาน และก็เราเองออกไปบิณฑบาตเนี่ยต้องตื่นกันตั้งแต่เช้า จะต้องฝึกความอดทนในการเดินไป และก็จะต้องฝืนทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทนต่ออำนาจกิเลส อะไรก็ตามที่ จะให้เรามองในสองข้างทางเนี่ย เราก็ไม่มองเนี่ย เราก็เดินไปด้วยกิริยาอาการอันสงบ ความอดทนมันก็เพิ่มพูนขึ้นมา เพราะฉะนั้น กิจวัตรของการบิณฑบาตจึงช่วยเพิ่มพูนเรื่องวินัย เรื่องความเคารพ เรื่องความอดทนให้กับเราเอง และก็ยังเป็นประโยชน์ให้กับญาติโยมสาธุชนผู้หล่อเลี้ยงพระพุทธศาสนาด้วย วันนี้ก็คงขอจบเรื่องของการบิณฑบาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พระตถาคตเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ทานที่ประกอบไปด้วยองค์หกคือองค์ของผู้ให้ หรือเจตนาสามคือ ก่อนให้ก็ดีใจ กำลังให้ก็ผ่องใส หลังให้ก็เบิกบาน และองค์ของผู้รับสามคือ ผู้รับปราศจากราคะ โทสะ และโมหะ ทานที่ประกอบไปด้วยคุณลักษณะเช่นนี้ เป็นบุญใหญ่ค่ะ
บิณฑบาตแปลว่า การตกลงแห่งก้อนข้าว เป็นคำเรียกก้อนข้าวที่เขาใส่ลงในภาชนะที่รองรับ เช่น บาตร เป็นต้น บิณฑบาตในคำวัดหมายถึง อาหารสำหรับถวายพระ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งในสี่สำหรับพระสงฆ์ จะถวายโดยใส่บาตร หรือใส่ภาชนะอื่นใดก็เรียกเหมือนกัน บิณฑบาตหมายถึง การที่ภิกษุสามเณรไปรับอาหารที่เขาถวายด้วยบาตรก็ได้ เช่น ใช้ว่าพระออกไปบิณฑบาตกันแต่เช้า ยังไม่กลับจากบิณฑบาตเลย บิณฑบาตมักเขียนผิดไปว่า บิณฑบาต โดยอาจจะเข้าใจว่าเป็นบาตร ซึ่งออกเสียงเหมือนกัน อันมีความหมายถึง ภาชนะที่พระภิกษุสามเณรใช้รับอาหารเมื่อบิณฑบาต เป็นบริขารของพระสงฆ์อย่างหนึ่งในแปดอย่าง และเป็นบริขารที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ เช่นเดียวกับไตรจีวร
ทานที่ประกอบไปด้วยคุณลักษณะหกประการนี้เป็นบุญใหญ่ นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ เหมือนน้ำในมหาสมุทรที่จะนับหรือคำนวณไม่ได้ว่ามีขนาดเท่าใด ทานที่ถึงพร้อมด้วยคุณเช่นนี้ เป็นที่หลั่งไหลแห่งบุญกุศลค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการคำวัด พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสนา คำธรรมโดยพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ